สวัสดีครับ เกมเมื่อคืนนี้นะครับที่สเปอร์บุกไปเสมอนิวคาสเซิลสองประตูต่อสองนะครับก็ทำให้เก้าอี้ของโทมัสแฟรงค์เนี่ยมันอุ่นขึ้นนิดนึง หลังจากตอนที่ก่อนเกมนะฮะมันร้อนเหลือเกินนะครับนั่งแทบจะไม่ได้ พอได้หนึ่งแต้มเป็นหนึ่งแต้มสำคัญที่เซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ยก็ทำให้ น่าจะยืด อายุนะครับของโทมัสแฟรงค์ที่จะได้คุมทีมอยู่ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้สถานการณ์รุนแรงอะไรขนาดนั้นหรอกนะฮะแต่ว่าพอได้หนึ่งแต้มมาแบบนี้แล้วมันก็ทำให้ เขาน่าจะมั่นใจได้มากขึ้นมั่นใจได้มากขึ้นกับทีมที่ได้ชื่อว่าแกร่งในบ้าน นะมีเกมรุกที่ดุดันซึ่งเขาก็แสดงออกมาให้เห็นแบบนั้นอยู่ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับแต่ว่าความเด็ดขาดของเขามันอาจจะ ลดน้อยลงนะครับ เกมเมื่อคืนนี้นะครับ อันอันเนี้ยต้องชมก่อนนะครับในเรื่องของความใจสู้แล้วก็การอยากได้ประตูคืนนะครับ ฮีโร่ของเราก็คือคริสเตียนโรเมโรนะครับลูกแรกเนี่ยเล่นเหมือนกองหน้าเลยนะฮะขึ้นไป โฉบมงตัดหน้ากองหลังนิวคาสเซิลได้ก่อนนะครับจากลูกเปิดของคูดูสนะครับ แล้วก็ลูกที่สองเนี่ยก็ฟาดเป็นตะกร้อเลยนะตีลังกายิงสองประตูต่อสองไล่ตีเสมอชนิดที่ว่าสองครั้งสองครานะครับทำให้สเปอร์เซฟแต้มกลับบ้านไปได้นะครับนี่คือ ฮีโร่ของเราสองประตูนะกัปตันโรเมโรนะครับ สิ่งที่จะต้องปรับปรุงมันมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับโดยเฉพาะการเสียบอลง่ายๆในแดนกลาง จ่ายเองจ่ายกันเองเนี่ยก็ยังเสีย หรือการที่โดนบี้โดนเพรสหนักๆของนิวคาสเซิลนะครับที่วันนี้แข็งแรง นะครับจุดเด่นของนิวคาสเซิลเนี่ยกองกลางเขาแข็งแรงอยู่แล้วบทขยี้นะฮะเอาบอลเนี่ยนะครับ ทำให้สเปอร์เจอปัญหาหนัก เสียบอลง่ายๆหลายครั้งแล้วเขาก็ไม่รีรอด้วยเขาเล่นเกมรุกอย่างรวดเร็วนะครับนี่คือเครื่องหมายการค้าของนิวคาสเซิลสเปอร์ก็เจอปัญหาแบบนี้อยู่บ่อยๆโดน ตัดบอลได้ปุ๊บถึงหน้าประตูทันทีนะครับยิงได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง นะฮะซึ่ง วันนี้ตัวรุกของนิวคาสเซิลเองก็ โชว์ผลงานได้วูบวาบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าความเฉียบขาดประสิทธิภาพมันอาจจะ ลดน้อยลงไปในเกมนี้นะครับโวเทอร์มาเดอร์อาบิบานหรือใครก็ตามเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เฉียบคมเหมือนเกมที่ผ่านๆมาแต่ก็ยังน่ากลัวอยู่สร้างโอกาสได้เป็นระยะระยะ ส่วนสเปอร์เรานะครับการขึ้นเกมเนี่ย พึ่งคูดุสมากไป นะผมมองว่าคนที่พาบอลเปลี่ยนจากรับเป็นรุก เลี้ยงจี้ใส่คู่แข่งได้มีไม่กี่คนฮะคูดุสเป็นหนึ่งในนั้น นะครับ ผมว่าควรจะต้องมีนักเตะแบบนี้มาช่วยแบ่งเบาภาระคูดุสให้มากขึ้นถ้าคุณอยากจะได้ประตู แล้วมันก็จะอยู่แค่ริมเส้นทางฝั่งขวาแค่นั้นนะ มิติอื่นๆมันก็จะหายไป นะครับ การขึ้นเกมรุกการขึ้น จากตรงกลางหรือว่าทางด้านซ้ายเนี่ยก็ ก็ยังน้อยอยู่นะครับน้อยอยู่เมื่อเอ่อถ้าอูโดกี้วันไหนที่ overlap ขึ้นมาได้น้อยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าเล่นต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราขึ้นเกมได้ฝั่งเดียวนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมีคนมาช่วย คูดุสทำเกมเพื่อความหลากหลายมากกว่านี้จะว่าปอโร่ขึ้นมาช่วยไหมก็ขึ้นมาครับมาเปิดมา cross เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพอะไรต่างๆความแม่นยำก็อย่างที่เรารู้ว่าลดลงไปเยอะเหมือนกันสำหรับเปโดปอโร่นะครับในขณะที่แดนหน้าพอมีโคโลมัวนี่มาปักอยู่ตรงนี้เนี่ยผมว่าการเก็บบอลหรือการ พาบอลเข้าไปพลิกเล่นในกรอบเขตโทษเนี่ยผมว่ามันดีขึ้นนะ มันดีขึ้นมัน มันมีความปราดเปรียวความคล่องตัวครองบอลเหนียวมากกว่าพวกริชาร์ลิสันหรือมาติเซลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสร้างความกดดันให้กับแนวรับคู่ต่อสู้ยังไม่ได้มากพอนะครับยังไม่ได้มากพอตรงเนี้ยก็อยากจะเห็นนะว่าการที่เรามีตัวรุกนะครับแล้วเล่นเกมรุกแบบเข้มข้นดุดันมากกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ยังเห็นว่าคูดุสทำงานหนักอยู่แล้วก็ กระชาก นะครับ อาจจะไม่ได้เข้าพื้นที่สุดท้ายหรือว่าในกรอบเขตโทษซะทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นคนที่พาบอลแล้วมาหาจังหวะเปิด จังหวะจ่ายได้เห็นอยู่คนเดียวนะครับเห็นอยู่คนเดียว เอ่ออันนี้ก็ แฟนๆสเปอร์เนี่ยคงจะเห็นพ้องต้องกันนะครับ ก็อยากเห็นว่าเกมรุกแบบเต็มประสิทธิภาพเหมือนที่โทมัสแฟรงค์ได้คุยเอาไว้ว่าเป็นโค้ชเกมรุกนะ มันเป็นยังไงนะครับเกมนี้ก็เอาเป็นว่า ชื่นชมนะครับชื่นชมนักเตะที่ สามารถคว้าหนึ่งแต้มกลับบ้านได้ เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าจะมีแต้มกลับมาเลยนะเนี่ยสำหรับผมนะ ก็ดีแล้วฮะขอให้ผมทายผิดแล้วมันก็ผิดจริงๆเราได้แต้มสำคัญมาทำให้อันดับดีดขึ้นมาอันดับหนึ่งนะครับมาอยู่อันดับสิบเอ็ดแต่ว่ามันก็ยังมีเกมคู่อื่นที่จะเตะในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะหล่นลงไปอีกแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมว่า มันจะทำให้ความมั่นใจกลับมาคือ หยุดเลือดที่มันไหลเอาไว้ได้ ชั่วครู่ชั่วคราวนะครับ แล้ววันวันเสาร์วันเสาร์ค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่าเจอกับเบรนท์ฟอร์ดจะเป็นยังไงกับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เป็นเกมที่เจอกับทีมเก่าของโทมัสแฟรงค์ด้วยนะครับให้กำลังใจกันแล้วก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามข่าวสารการวิเคราะห์ก่อนเกมหลังเกมแบบนี้ได้ที่ Offside ช่องนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ